4 ประเด็นอ่อนไหวที่ไม่ควรพูดในที่สาธารณะ ช็อกเวทีระดับโลกนะครับเมื่อดาราวิลสมิธครับขึ้นไปตบหน้าพิธีกรกลางเวทีประกาศผลรางวัลออสการ์ด้วยเหตุผลเพราะพิธีกรครับไปจิกกัดภรรยาคือคุณจาด้าของคุณวิลสมิธนะครับเพราะเธอเป็นโรคผมร่วงครับ หากเราต้องทำหน้าที่พูดนะครับหรือพิธีกรนะครับในที่สาธารณะไม่ว่าเราจะเป็นพิธีกรเป็น MC เป็นคนนำเสนอก็ตาม4อย่างนี้นะครับเป็นประเด็นอ่อนไหวที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเมื่อเราจะต้องขึ้นเวทีและพูดถึงประเด็นเหล่านี้ครับ4อย่างนี้มีอะไรมาครับ เรื่องแรกครับคือเรื่องของการเมืองเพราะเป็นความขัดแย้งเรื่องใหญ่นะครับคนเรานั้นมีความเห็นที่แตกต่างกันเรื่องที่2คือศาสนาครับเพราะศาสนานั้นเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของผู้คนครับเป็นศูนย์รวมของความศรัทธาและเรามีมากกว่า1ศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของศาสนาต้องระวังครับ เรื่องที่3คือความเชื่อครับเพราะความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลหลายๆคนมีความเชื่อที่ต่างกันครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเชื่อเรื่องดวงการเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหล่านี้ยากต่อการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ดังนั้นแต่ละคนก็มีความเชื่อที่แตกต่างกัน เรื่องที่4คือการดูถูกและไม่ให้เกียรติคนอื่นบ่อยครั้งนะครับการดึงเอาปมของคนอื่นนั้นมาพูดถึงเนี่ยมันสนุกครับมันตลกแต่ในบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นตลกร้ายอะครับเพราะว่ามันไปกระทบจิตใจของคนอื่นดังนั้นครับพวกเราครับ4เรื่องนี้หรือ4ประเด็นนี้เป็น4ประเด็นที่ควรเลี่ยงนะครับเมื่อต้องพูดในที่สาธารณะ หากจะต้องพูดถึงประเด็นเหล่านี้นะครับก็จะต้องเป็นการพูดในเชิงของการให้เกียรตินะครับเป็นการเชิดชูหรือเป็นการที่ไม่ตัดสินนี่คือ4อย่างที่ควรละควรเลี่ยงนะครับหากจะต้องพูดในที่สาธารณะครับ